ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอความรู้สึกนี้นะฮะ คือเรื่องที่มันร้ายๆเกิดขึ้นสะสมสะสมสะสม จนถึงจุดหนึ่งที่เราไม่ไหวจะระเบิดอยู่แล้ว มันนำพามาซึ่งความเครียด สุขภาพไม่ดีคำถามคือต้องทำยังไง สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดี ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้ชายนะครับสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์เจอตัวหรือวิดีโอคอลนี่เป็นภาพการประชุมนะฮะทุกสัปดาห์ของเรากับทีมโค้ชของเราเนี่ยแล้วคำถามเนี้ยมันน่าสนใจมากเพราะมันสามารถใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์ เขาถามว่าถ้าเจอเรื่องร้ายๆแล้วต้องเป็นมิสบอสต้องทำยังไงใช่ไหมครับ
ถ้าเราเป็น Meet Boss แล้วแล้วเราเจอเรื่องไม่ดีสะสมมักเยอะๆอะค่ะแล้วเราเป็น Meet Boss เราจะต้องทำยังไง
จริงๆมันไม่ใช่วิธีคิดของมิสบอสอย่างเดียวนะมันคือวิธีคิดของทุกคน เวลาที่เราเจอเรื่องไม่ดีสะสมเรื่อยๆเนี่ยคือวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ด่วนเลยคือระบายมันออกไป หาผู้ฟังที่ดีหาใครก็ได้ที่สามารถปรึกษาได้มันจะเบาลงไปในใจเลย คราวนี้เมื่อสติเรากลับมาเราก็ต้องต้องมองด้วยไอ้เรื่องไม่ดีที่มันเข้ามาเนี่ยมันมาจากอะไร จากเขาจากเราจากความเข้าใจผิดจากอารมณ์จากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้เราวิเคราะห์ความไม่ดีที่เราอยู่ด้วยได้เนี่ยว่าเราคู่ควรกับสิ่งเหล่านี้ไหมหรือมันมาจากตัวเรา แล้วพอเรามีสติที่จะคิดแล้วอ่ะเราจึงจะสามารถคิดได้ต่อว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือตัวเองจะต้องพัฒนาให้ตัวเราดีกว่านี้จิ๊บมองว่าแบบนี้ถ้าถามมาแค่นี้นะ จิ๊บเชื่อนะฮะว่าในทุกๆปัญหาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเงินสุขภาพหรือแม้กระทั่งความรู้สึก มันมีทางออกและแก้ได้เสมอ เพียงคุณต้องมีสติใจเย็นๆค่อยๆคิด และบางครั้งเราอาจจะต้องถามตัวเองว่าจริงๆที่เราเป็นอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเพราะอะไรสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะได้รับข้อมูลดีๆ ข้อคิดดีๆ หรือแม้กระทั่งปรึกษาปัญหาเบื้องต้นฟรี เพียง follow ผมมาใน ไลน์ แอดอันนี้นะครับ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับผู้ชายก็สามารถสอบถามเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ที่เรียนผ่าน Facebook ได้ แค่อยากจะทำให้สุภาพสตรีทุกคนที่ได้ follow ผมเนี่ยสบายใจเพราะเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผม เก็ตปะ?